เอานิ้วมานิ้วมานิ้วนิ้วชี้นิ้วโป้งนี่ นั่นแหละถูกต้อง อ้าวกางมือทำไมอ่ะกางมือทำไมอ่ะ กางมือทำไมอ่ะ อ้าวเร็วตัดจะชับชับชับเร็วตัดได้ขัดชับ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 เร็ว อ้าว ใส่นิ้วโป้งนิ้วโป้งไอ้ลายยืดเลย อ้าวใส่ไหม
เอาอีก
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไหนแนวนิ้วใส่เอานิ้วใส่ก่อน ตัด งับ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  กำมือ มือกำอ่ะกำมือสิ แบมือทำไมอันนั้นแหละอุบปากด้วยอุบปากด้วยอุบปากด้วยอุบปาก เอางับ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  งับ มือมือมือกำ งับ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 
ตาเบอร์
ตัดมือเหรอ เอา กำกำกำแบทำไม